Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me.
I said you're holding back. She said,
Shut up and dance with me.
This woman is my destiny. She said,
Ooh, ooh, shut up and dance with me.
เมื่อพูดถึงการประหยัดพลังงานนะคะ เราก็จะนึกถึงการลดใช้น้ำมันค่ะ การลดใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สุดค่ะ
ค่ะ เช่น ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะลดลงค่ะ รวมถึงค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนก็จะลดลงเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สามารถสรุปได้ว่าเราทุกคนเนี่ยก็สามารถที่ลดพลังงานกันได้แล้วค่ะ
แต่จริงๆแล้วนะคะ นอกจาก 2 วิธีนะคะ ก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะแก้ม แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวิธีต่างๆนะคะ เราไปรู้จักกับเจ้าพลังงานกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
Is my destiny. She said,
พลังงานหรือ Energy หมายถึงพลังต่างๆ ที่นำมาใช้ให้เกิดงาน เช่น น้ำมัน ไฟฟ้า ลม ฟืน แสงอาทิตย์ และแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ดังนี้ค่ะ
ครับหนึ่งนะครับ พลังงานใช้แล้วหมดไป หรือเรียกว่าพลังงานฟอสซิล ซึ่งเป็นพลังงานที่สิ้นเปลือง ได้แก่ น้ำมันถ่านหินก๊าซธรรมชาติ 2นะครับ พลังงานใช้แล้วไม่หมดไป หรือเรียกว่าพลังงานหมุนเวียน ได้แก่ ก๊าซชีวภาพ แสง คลื่นพระอาทิตย์ครับ
พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่เปลี่ยนมาจากพลังงานรูปแบบอื่น เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนบวกตัวนำไฟฟ้า และอิเล็กตรอนจะเคลื่อนจากขั้วลบไปสู่ขั้วบวกได้ดีค่ะ
พลังงานน้ำมัน เป็นพลังงานที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์ ที่ตายกันมานานเป็นล้านปี ทับถมกันในชั้นใต้ดิน เปลี่ยนรูปแบบเป็นฟอสซิล ธรรมชาติได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำมันดิบ ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ เราจึงเรียกเชื้อเพลิงนี้ว่าเชื้อเพลิงฟอสซิล
พลังงานเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตของประชากรทั่วโลก เป็นปัจจัยที่สามารถทำให้โลกพัฒนาและขับเคลื่อนไปได้ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พลังงานมีความจำเป็นต่อทุกๆอย่างนะคะ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมืองนะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้จักเกี่ยวกับพลังงานแล้วนะคะ และรู้ถึงความสำคัญนะคะ ควรถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราทุกคนต้องช่วยกันประหยัดพลังงานค่ะ เพื่อให้เรานะคะ มีพลังงานได้ใช้กันอย่างต่อเนื่องและยาวนานค่ะ
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมน่าจะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับวิธีสาธิตการประหยัดพลังงานกันเลยค่ะ ไปเลย
I think you're pretty.
ปิดสวิตช์ไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน สร้างให้เป็นนิสัยในการดับไฟทุกครั้งที่ออกจากห้อง เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน ดูฉลากแสดงประสิทธิภาพให้แน่ใจทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ หากมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 ต้องเลือกใช้เบอร์ 5 ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่กำลังสบาย อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น 1 องศา ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ถึง 10 หากอากาศไม่ร้อนเกินไป ควรเปิดพัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ จะช่วยให้สามารถประหยัดไฟ ประหยัดเงินได้มากทีเดียว ปิดตู้เย็นให้สนิท ทำความสะอาดภายในตู้เย็นและแผ่นระบายความร้อนหลังตู้เย็นสม่ำเสมอ เพื่อให้ตู้เย็นไม่ต้องทำงานหนักและเปลืองไฟ ดึงปลั๊กออกก่อนการรีดผ้าเสร็จ เพราะความร้อนที่เหลือในเตารีดยังสามารถรีดต่อได้จนกระทั่งเสร็จ ช่วยประหยัดไฟฟ้า
The shell of a man who could never be his best.
ปิดโทรทัศน์ทันทีเมื่อไม่มีคนดู เพราะการเปิดทิ้งไว้โดยไม่มีคนดู เป็นการสิ้นเปลืองไฟฟ้าโดยใช่เหตุ แถมยังต้องซ่อมเร็วอีกด้วย อย่าเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ถ้าไม่ใช้งาน ติดตั้งระบบลดกระแสไฟฟ้าเข้าเครื่องเมื่อพักการทำงาน จะประหยัดไฟได้ร้อยละ 35 ถึง 40 และถ้าหากปิดหน้าจอทันทีเมื่อไม่ใช้งาน จะประหยัดไฟได้ร้อยละ 60
ไอ้เหี้ยเปิดเหี้ยอะไรไม่รู้
ขับรถยนต์ส่วนตัวให้น้อยลง ด้วยการปั่นจักรยาน ใช้รถโดยสารประจำทาง หรือใช้การเดินแทน เมื่อต้องไปทำกิจกรรมหรือธุระใกล้ๆบ้าน เพราะการขับรถยนต์น้อยลง คือการใช้น้ำมันลดลง และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย เพราะน้ำมันทุกๆแกลลอนที่ประหยัดได้ จะลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 20 ปอนด์ และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้
เห็นไหมคะว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะคะล้วนเป สิ่งที่ทำได้ไม่ยากและสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ การประหยัดพลังงานนะคะ นอกจากจะช่วยโลกของเราแล้วนะคะ ยังสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาพลังงานของเรานะคะ เอาไปใช้ได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังทำให้ประเทศของเรา ผ่าวิกฤตไฟฟ้าที่ไม่เพียงพอไปได้นะคะ และที่สำคัญนะคะประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์ได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ชักชวนคนรอบข้างมาทำสิ่งดีๆไปด้วยกันในวันนี้ค่ะ
เอาเป็นว่าเราพาท่านผู้ชมอะแก้ม ไปรณรงค์ไปออกรณรงค์พร้อมกันเลยดีกว่าไหม
ดีเลยค่ะ ไปออกรณรงค์กันเลย
ดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คณะวิทยาการจัดการ สาขานิเทศศาสตร์ เอก วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับมาตรการการประหยัดพลังงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามาตรการการประหยัดพลังงานของเรา มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร ข้อดีนะคะ
นะคะ ก็จะทำให้เกิดแสงสว่าง เกิดความร้อน เกิดพลังงานได้ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ส่วนแน่เลยค่ะ คือภาวะโลกร้อนต้องมาเป็นอันดับแรก ถ้าเราใช้มากไปภาวะโลกร้อนก็มี อีกทั้งยังเป็นภาวะเรือนกระจกอีกด้วยค่ะ นะคะ พวกเราก็จะเป็นรณรงค์นะคะ ในการแจกใบปลิวค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ก็ได้แจกใบปลิวไปได้สักพักหนึ่งเราก็ตอนนี้ข้ามมาฝั่งอีกฝั่งนึงค่ะเป็นฝั่งบ้านสมเด็จเนาะก็จะมาดูกันค่ะว่าเด็กบ้านสมเด็จจะรู้สึกปฏิกิริยายังไงค่ะไปดูเลยค่ะ
วันนี้พวกเราก็ได้มารณรงค์แจกใบปลิวเพื่อให้ทุกคนได้ลดโลกร้อนนะคะ ปิดไฟวันนี้จิตแจ่มใสค่ะ แจกค่ะ เรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ขอจบการรณรงค์เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศการรณรงค์ฮะน่าสนุกมากเลยครับ
ใช่ครับ การรณรงค์ในครั้งนี้นะครับ ได้ทั้งความสนุกสนานนะฮะและได้บรรยากาศที่น่ารักน่ารักนะครับ ในการแบ่งปันในการใช้พลังงานที่ถูกต้องนะครับ และยังถือได้ว่าเป็นการที่ได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลยนะครับ
และอีกอย่างนะครับ เรายังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับที่ช่วยรักษาโลกของเราไว้ครับ ก่อนจะจบกันวันนี้นะครับ เรายังมีหนังสั้นเกี่ยวกับการลดใช้พลังงานไฟฟ้านะครับมาให้ชมอีกหนึ่งเรื่อง มีชื่อเรื่องว่า The Value of Electricity
พลังงานบางอย่างไปชมกันเลยครับ
เลย
Of the night, the chemical, physical.
Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. <laughs>
ฮัลโหลครับ ได้พี่แต่ผมขอนอนก่อนได้ปะวันนี้ผมไม่ไหวผมเหนื่อยมากเลยอะเดี๋ยวผมตื่นแล้วเดี๋ยวผมรีบทำให้ทันส่งพรุ่งนี้เช้าแน่นอนพี่ ครับครับ ฮัลโหลครับ อยู่บ้านครับพ่ออยู่ไหนเนี่ย อ้าวลุงเปียกเสียแล้วเหรอเป็นไรเสีย โอเคครับโอเค ครับ โหพ่อตกใจหมดเลยนึกว่าใคร
ตกใจอะไร ตกใจหาพี่ของอาร์มเหรอ ฮะ น้ำมันไม่ปิด น้ำจะท่วมบ้านอยู่แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย ไฟเสียแล้วทำไมยังเปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวก็โดนไฟช็อตตายเหมือนลุงเปียกหรอก
ครับรู้แล้ว
เนี่ย หลอดไฟเสีย พรุ่งนี้ไปซื้อมาเปลี่ยนได้แล้ว ช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟหน่อย รู้เปล่าว่ามันเปลือง
ครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนให้โอ้โหพ่อตกใจหมดนึกว่าผีคราวหลังก็ทำอย่างนี้นะเนี่ยเออตกใจหมด
อย่าลืมประหยัดน้ำประหยัดไฟกันนะ
Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on.
I said you're holding back. She said,
Shut up and dance with me.
This woman is my destiny. She said,
Ooh, ooh.
Shut up and dance.